สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง shikasaycheese นะ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Wind Peaks ให้ทุกคนฟังหลังจากที่เราลองเล่นมาแล้วจนจบนะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เล่นจบแล้วนะทุกคน เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ให้เราหาของเขาก็จะมีของให้เราหาใช่ไหม แล้วในเกมเนี้ยเราสามารถแบบเปิดประตูขยับทุ่งหญ้าขยับใบไม้อะไรได้หมดเลยนะ ก็คือแบบ รู้สึกเหมือนแบบมันทำให้เกมมันดูมีอะไรมากขึ้นนะทุกคน นอกจากเนี้ยพอเราหาบางอย่างเจอมันจะมี cutscene ให้เราด้วยนะ เหมือนอันเนี้ยที่เราหาพลั่วเจอใช่ไหม แล้วเขาก็แบบเอาพลั่วไปขุดดินที่เราหาเจอไว้อะแล้วก็มีกล่องสมบัติออกมา แล้วในกล่องสมบัติอะมันก็มีหนังสือที่เขาเป็น quest ให้เราหาอีกทีหนึ่งด้วย พอเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเกมตัวเกมอ่ะมันมีอะไรมากๆเลยนะ ก็คือแบบดูน่าเล่นแล้วก็น่าติดตาม แล้วคือเรื่องของเรื่องอ่ะเกมเนี้ยเขาก็มีเนื้อเรื่องให้เราด้วยนะ เป็นแบบเหมือนการ์ตูนสั้นนะให้เราดู คือเขาไม่ได้มีคำพูดคำบรรยายอะไรนะ แต่ให้เราแบบจินตนาการเอาเองอ่ะ เหมือนธีมของเกมเนี้ยมันก็คือจะเป็นเด็กๆเขามาเข้าค่ายลูกเสือกันใช่ปะล่ะ และทีเนี้ยเขาก็ไปเจอแผนที่สมบัติ แล้วเด็กผู้ชายคนเนี้ยเขาก็โดนลมพัดปลิวไปแล้วเสื้อผ้าเขาก็หายหมดเลยทำให้เราอ่ะต้องมาตามหาเสื้อผ้าของเด็กผู้ชาย ถ้าทุกคนสังเกตอาจจะเห็นว่าประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยก็เปิดได้หมดเลยนะ หาของข้างในบ้านได้กระจุกกระจิก คือมันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยอ่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งของเกมที่ชอบมากๆอ่ะคือเขาจะมี achievement เล็กๆให้เราทำทุกคน แบบอย่างอันเนี้ยคือทุกคนจะเห็นใช่ปะว่ามันมีขยะทิ้งอยู่ทั่วป่าเลย แล้วก็เอาเก็บขวดน้ำอ่ะมาทิ้งขยะอะไรพวกเนี้ยเป็น achievement เล็กๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกดีนะ คือบางทีอ่ะเหมือนของอ่ะมันก็จะแอบอยู่ตามแบบในหน้าต่างหรืออะไรอย่างนี้เราต้องเปิดมาใช่ไหมแล้วบางอันมันก็จะโผล่มาให้เห็นนิดเดียวอะทำให้เราแบบบางทีก็หาค่อนข้างยากนะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเราก็ใช้ตัวช่วยได้นะ โดยการคลิกเข้าไปที่ของที่เราหาไม่เจอใช่ไหม แล้วเขาก็จะจับเวลาประมาณ 3 นาที ให้เราแบบลองหาเองดูก่อน แต่ถ้าใน 3 นาทีนั้นน่ะ เราหาไม่เจอจริงๆอ่ะเขาก็จะแบบใบ้ให้นะว่าอยู่แถวไหน แล้วก็ถ้าเรายังหาไม่เจออยู่เรากดอีกทีเขาก็จะบอกเลยนะว่าของนั้นนะอยู่ตรงไหน ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าเล่นไปแล้วแบบ หาไม่เจอแล้วแบบจะต้องหยุดเล่นอะไรเงี้ย ก็คือแบบเล่นต่อได้เรื่อยๆเลย คือเราเล่าไปแล้วใช่ปะว่าเกมเนี้ยมันเป็นแนวแบบเด็กมา แบบตั้งแคมป์ในป่าใช่ปะแล้วเรารู้สึกว่าเกมเนี้ยมันออกแนวแบบมีสัตว์มหัศจรรย์พิศวงหน่อยๆ เหมือนเรามาหาความลับในป่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบระหว่างการตั้งแคมป์มันก็จะมีเนื้อเรื่องไปด้วย แล้วก็ให้เราหาของไปด้วย เดี๋ยวเราจะมาแบบสรุปคร่าวๆให้ฟังว่าเนื้อเรื่องเป็นประมาณไหน คือเด็กๆอ่ะเขาไม่ได้มาตั้งแคมป์กันเองนะทุกคน แต่ว่าเขาอ่ะมีคุณครูมาด้วย ซึ่งคุณครูที่มาด้วยอ่ะก็คือแบบ นอนอยู่ในเต็นท์นะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นเท้าที่โผล่มาใช่นั่นแหละคือคุณครูที่พาเด็กๆมาเข้าแคมป์นะ คือระหว่างที่เราเล่นเกมอ่ะเขาก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เราเล่นเป็นกิมมิคเพิ่มนะทุกคนแบบ อันนี้มันมืดแล้วใช่ไหมเราก็เอาไฟฉายมาส่องไฟได้พอเราหาไฟฉายเจอใช่ไหมเราเอาไฟฉายมาส่องไฟเพื่อหาของแล้วก็จะเห็นเป็นวงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบรายละเอียดคือดีมากเลยนะทุกคน แล้วแบบของที่เราหามันก็จะลิงก์ไปสู่อันถัดไปด้วยนะ เหมือนอันนี้เราตามหากุญแจรถใช่ปะ ซึ่งกุญแจรถอันเนี้ยก็จะเป็นกุญแจรถที่ขับพาเราไปที่อื่นต่ออีกทีหนึ่งอะทุกคน พอเขาหาของได้เรียบร้อยอะไรเงี้ยเขาก็ปลุกครูเขาทุกคนเพื่อที่จะแบบ เฮ้ยเราเจอสมบัติแล้วนะ เราไปหาสมบัติกันสมบัติมันอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วครูเขาก็แบบอุ้ยตาลุกวาวแบบอุ้ยไปกันเถอะไปหาสมบัติกันแล้วทุกคนก็แบบเย่ไปหาสมบัติกันอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือแบบเหมือนเกริ่นนำเนื้อเรื่องของเกมนะทุกคนว่าแบบเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย เหมือนเราเข้ามาในป่าพิศวงแล้วเกมเขาก็กำลังแบบปูเนื้อเรื่องอยู่ว่าเรื่องราวต่อไปอ่ะมันจะเป็นยังไง ซึ่งที่เราเล่นไปทั้งหมดประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆทุกคนมันเป็นแค่แบบ chapter แรก chapter เดียวนะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องรอตัวเกมออก chapter 2มาว่า chapter ต่อไปอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง แบบพอเล่นจบอ่ะเหมือนตอนจบอ่ะมันหักมากเลยอ่ะทุกคนคือแบบเราอยากเล่นต่อมากเลยแต่ว่าซีซั่น2ยังไม่มานะ chapter 2ก็คือยังไม่มาก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเรื่องราวมันจะเป็นอะไรต่อไปยังไงอ่ะก็คือแบบ เฝ้ารอมากเลยทุกคนก็คือถ้าแบบ chapter 2มาแบบก็คือต้องเล่นแน่ๆเนี่ยแล้วเหมือนที่บอกไปว่าเกมมันจะมีแบบ puzzle นิดๆหน่อยๆมาให้เราเล่นนะทุกคน อันนี้มันก็เหมือนแบบเป็นแบบให้เคลื่อนหินไปตามรูปปั้นแล้วรูปปั้นมันจะหล่นลงอะไรเงี้ย คือแบบ puzzle มันทำมาไม่ยากมากอะทุกคนให้เรารู้สึกแบบพอเล่นได้ พอจับทางถูกว่าเฮ้ยมันควรจะแบบไปยังไงต่อไปยังไงต่ออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เกมเนี้ยมันค่อนข้างสนุกนะแต่คือถ้าเกิดว่าเราเล่นติดกันนานๆอะเราจะรู้สึกเริ่มปวดตาทุกคน เพราะว่าแบบ โทนสีเอยอะไรเอยอะแล้วแบบเราต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อหาของแล้วแบบมันค่อนข้างใหญ่อะทุกคนมันทำให้เราแบบปวดตามากๆเลยอะ ก็ถ้าทุกคนซื้อมาเล่นอะก็ ค่อยๆเล่นแล้วกันนะ เพราะว่าเราอะเล่นติดกันเราแบบมันปวดตามาก เราเอาแต่บ่นว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอของเมื่อไหร่จะเจอของแล้วคือของมันซ่อนอยู่แบบยุบยิบมากเลยแล้วเราแทบจะแบบใช้ตัวช่วยแบบเกือบทุกด้านอะ เพราะแบบพยายามหาแล้วแต่ว่ามันหาไม่เจอจริงๆแบบก็คือแบบรู้สึกว่าแบบค้นหาทุกมุมเลยนะแต่ว่ามันหาไม่เจอแต่ว่าแบบพอเจอเฉลยแล้วก็แบบเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เองเหรอคือแบบตำตาหลายอันมากเลยก็คือแบบอยู่ในที่ที่เรามองเห็นง่ายแต่เรามองไม่เห็นอะ ก็ถ้าใครชอบเกมหาของอ่ะเรารู้สึกอยากได้เกมแบบที่ดูชิลๆมีเนื้อเรื่องสนุกๆอ่ะก็ลองไปซื้อเกมนี้มาเล่นดูได้นะทุกคนซื้อได้ใน Steam เลยนะ ส่วนหลังจากนี้เราจะสปอยเนื้อเรื่องในเกมให้จนจบเลยนะถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากเก็บไปเล่นเองก่อนอ่ะก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะ ก็คือแบบเหมือนหลังจากที่ทุกคนอ่ะเปิดรั้วของ wind peaks ได้แล้วใช่ไหมทุกคนก็คือกำลังจะเดินทางไปตั้งแคมป์กันใช่ไหมเพื่อไปหาสมบัติใช่ไหมพอเสร็จแล้วอ่ะระหว่างทางอ่ะล้อรถอ่ะมันก็แบบเหมือนหลุดล้อยางแบนหรืออะไรสักอย่างทำให้ต้องมาหยุดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็คือจะเป็นแบบเหมือนบ้านของแม่มดอะซึ่งเขาก็จะแบบมีภารกิจอะไรให้เราทำก็คือแบบหาแมวหาหมวกแม่มดหาไม้กวาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือแบบเหมือนภารกิจหลักๆของอันเนี้ยก็คือเราอ่ะกำลังจะตามหาแมว3ตัวของแม่มดเพื่อที่จะแบบเอาไปให้แม่มดแม่มดก็จะให้ของบางอย่างตอบแทนเรามาเนื่องจากว่าเกมเนี้ยมันเป็นแบบป่ามิติพิศวงอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีแบบเรื่องราวอะไรแปลกๆมีทั้งแม่มดมีนู่นนี่นั่นโน่นใช่ไหมพอเราตามหาแมวให้แม่มดเสร็จปุ๊บอะแม่มดก็โยนของบางอย่างออกมาเป็นเหมือนแบบเขาอะไรสักอย่างเขายูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคนเห็นปะขาวๆที่โยนออกมาจากนอกหน้าต่างอะ คือพอถึงด่านถัดไปแล้วก็คือแบบอ๋อเลยว่ามันคือเขาอะไรแต่เรายังไม่บอกนั้นเดี๋ยวเราให้ดูฉากนี้ก่อน แม่มดก็มีแล้วบิ๊กฟุตก็มีแล้วตอนนี้ก็มาถึงไข่ทองคำกันนะทุกคนทุกคนอาจจะสังเกตว่า แม่ไก่ออกไข่เป็นทองไข่ที่เป็นทองอะทุกคน ก็คือพอไก่หนีออกจากรังกันหมดแล้วเราก็เลยต้องเอาไก่กลับเข้ามาในรังใหม่เหมือนเดิมนะทุกคน โดยการที่แบบเราต้องหาหมาเพื่อมาต้อนไก่เนี่ยอันเนี้ยคือเขาของ อันที่เราเจอมันไม่ใช่ยูนิคอร์นทุกคนมันคือโคนิคอร์นก็คือน้องวัวที่มีเขานะทุกคน คือแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเดี๋ยวนี้ เราแบบเวลาเจออะไรที่มีเขาอะเหมือนยูนิคอร์นช่วงนี้กำลังมาเราจะมีทั้งแมวนิคอร์น วานนิคอร์นหรือแบบใดๆมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดอะ โอเคตัดจบจากเรื่องโคนิคอร์นกันต่อพอเราเอาไก่เข้าเล้าแล้วใช่ไหมเราก็เดินทางต่อไป สิ่งถัดไปที่เราจะเจอก็คือบ่อน้ำอธิษฐานนะทุกคน ซึ่งตรงจุดเนี้ยมีใครเราไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินไหมว่าแบบไอ้ปลายสายรุ้งมันจะมีทองคำซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือแบบด่านนี้ก็คือพูดถึงเรื่องตำนานอันนั้นที่แบบปลายสายรุ้งมีทองคำซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ทุกคนก็เจอสมบัติกันแล้วใช่ไหมพอเจอสมบัติเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านใช่ไหมแล้วระหว่างทางที่กำลังจะกลับบ้านอ่ะคุณครูผู้ดูแลเขาก็เกิดอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมานะทุกคนเด็กๆก็เลยต้องแบบเดินเล่นแถวนั้นรอไปก่อนซึ่งแถวนี้ก็เป็นแบบหมู่บ้านคนอะไรพวกนี้นะทุกคน แล้วระหว่างที่เดินเล่นรอคุณครูเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย เด็กลูกเสือกลุ่มเนี่ยเขาก็ไปเจอของประหลาดชิ้นหนึ่งขึ้นมาทุกคน ซึ่งแบบมันเป็นเครื่องมือในการเรียก UFO คืออาจจะมีคนเคยได้ยินตำนานที่แบบ UFO มาโผล่ตรงทุ่งข้าวโพดอะทุกคน แล้วว่าอันเนี้ยมันก็น่าจะประมาณนั้นนะเมืองเนี้ยคือมันมีทุ่งข้าวโพดอยู่ใช่ไหมมันอาจจะเป็นจุดที่แบบมี UFO ได้พอดีแบบตอนที่แบบมีคลื่นสัญญาณก็เลยเรียก UFO มาได้ทุกคน พอตกกลางคืนนะเด็กๆก็เลยเอาอุปกรณ์แปลกประหลาดที่ไปเจอมาตั้งบนโต๊ะ แล้วมันก็ส่งสัญญาณเรียก UFO แล้ว UFO ก็ดูดเด็กๆออกไปหมดเลยทุกคน คือตอนเนี้ยก็คือแบบเราอยากรู้มาเลยว่ามันเป็นยังไงต่อใช่ไหม เรานึกว่ามันจะมีด่านถัดไปอะทุกคน แต่ก็คือนั่นแหละทุกคนซีซั่น1ก็จบที่ตรงนี้จบที่เด็กโดนมนุษย์ต่างดาวดูดเข้าไป แล้วพอครูออกมาก็แบบเฮ้ยเด็กๆหายไปไหนกันหมดนะ แล้วก็แบบเห็น UFO ลอยผ่านไป คือเราแบบอยากรู้ต่อมากเลยว่าแบบเฮ้ยแล้วยังไงต่อโดนดูดเข้าไปแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย แต่คือตอนเนี้ยซีซั่น2มันยังไม่มาทุกคนเราต้องรอก่อน แล้วก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่เขาบอกว่า coming soon นะทุกคน คือถ้าภาคต่อมาแล้วอะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงต่อนะทุกคน ส่วนสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากให้เราเล่นเกมอะไรอีกเนี่ย ก็พิมพ์เม้นบอกมาที่ด้านล่างได้เลยนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย